มาเยี่ยมโรงเรียนบ้านพรานนะครับเป็นคณะใหม่ที่ท่าน
รัตนสิทธิโรจน์ค่ะ
ยาม7ร่วมแสดงนิทรรศการนวัตกรรมเชิงพื้นที่
ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าของทุนนะคะเพราะว่าเราจัดไว้ให้เจ้าของทุนนะคะผู้แทนทุน มูลนิธิเพื่อการศึกษานะคะท่านผู้ในการ
เชียงพิน เด็กชาย เด็กหญิงกาญจนาศรีดา
ขออภัย
เด็กชายรุ่งโรจน์ จรูญหลิ่ง
นะคะท่านผอ.ก็คือก็ให้เพื่อนมารับแทนนะคะ
วันนี้นั้น โรงเรียนบ้านพรานได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง
เด็กชายจิติพัฒน์ซื่อสัตย์ต้องให้ตัวแทนรับไปให้นะคะค่ะรับไปเลยลูก
ท่าน ผู้อำนวยการ
เด็กหญิงปวีธิดาหนองเทาวันอยู่ป.5 เด็กชายธนาวุฒิภาพรคำนวณชอบ เด็กหญิง
งานเขตพื้นที่การศึกษาเขตศึกษาศรีสะเกษเขต 4ทางปกครอง อำเภอขุนหาญตัวแทนนายอำเภอ ขุนหาญ
มองกล้อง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  ปิดแมสด้วยลูกสวยงามที่สุดนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่
คนติดโควิดนะครับท่านก็เลยว่าขออนุญาตว่าไม่ได้ กำลังใจให้กับ ผู้ปีละ 3-4 ล้านบาท
หลายๆท่านหลายๆคนได้ชมนะครับมันเป็น งานฝีมือ